พี่น้องเห็นบ่ทะเลสาบทะเลเสือป๊าดพี่น้องสะออนเนี่ยเมืองเอาปูปูไว้ไว้ปูไว้ไว้ป๊าดโอ้ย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 ปูไว้ไว้ค่ะ ปูไว้ไว้ ป้าปู สวัสดีจ้า ให้นางน้ำเด้อปูใกล้ๆให้นางน้ำเด้อนี่ เจอเจอครบหมดเลย
นี่ก็พอดี เออเอาเอา ไปสิจากกูพูดแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาจากกรุงเทพครับผมมาสิกลับศรีสะเกษ
ครับผม
แล้วต้องถ่ายคลิปบอกว่าแม่น้ำตลอดวันสัน <laughs> พอยุทธสวัสดีค่ะ เอาเบิ่งคลิปอยู่ในเมื่อกี้นี่ เฮ็ดอีหยังนี่
หม้อต้มปลา
อันได้กินต้มปลากันจะเป็น เอฟ ซี เพิ่นออนซ่อนนอน
นี่เด้ทอพอผู้เว้าคือนี่เด้
บ่
เอามาทั้งปลานิ้นทั้งปลาคอ
บ่แม่นแหนบทองคำบ่
พูดแล้ว
ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ต้มต้มแล้วแล้ว เลยแบ่งมาให้ลูกเต้าเขาเรียกมาเอาหมอไปไว้มันมันสิเสีย
บ่ อ๋อย่านหมอเพิ่นเสีย
หมอผมนี่แหละแต่ว่ายามมันเสีย
โอ้จ้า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 พอยุทธ กระสั้นงวดนี้พอยุทธหมานติ
ใจ
ถูกถูกเลขที่พ่อได้กินปลาคอใหญ่ <laughs>
เอ้ยถูกต้อง
ได้กินปลาเขาใหญ่บ่ได้นี่
ว้าว ได้กินปลาคอใหญ่
กินน้ำเนี่ย
เอาคือว่าวางได้เอิ้นเขาเอิ้นกันหมดที่
เอามาให้เขาเบิดแล้ว
ว่า
เอ้ยปลาคอไม่ได้ ทำขาตัว
โอ้ ใจ
อ่าเต้น หมื่นกว่าเหรอเด้อยู่บุรีรัมย์หมื่นกว่าล่ะ
อันใด อ๋อ
อพยพ เพราะว่าอยู่อุทุมพรนั่นสิบสี่ที่รับ แต่ว่ามันถ้ายิงระเบิดตัวนั้นถึงเลยถึงเกือบฮอดมหาสารคาม
มันบ่กล้ายิงหรอก
มันบ่กล้ายิงดอกเนาะ
แต่มันยิงมาแนมจากไต
มันยิงมาเนี่ยมันอยากตายพะนะ
ยิงมาฮอดพี่เดี๋ยวที่สารโลกกับสารโลกโลด
เวทีไก่สิแล้วเดี๋ยวเบิดพอหลอดพอหลอดพอหลอดกินข้าวแล้วบ่
ครับกินแล้วครับ
เออเอาขอให้มันหมานเด้อ อ้าวเอฟ
ไม่ใช่แหลม
ซี แฟนคลับ
ไม่ใช่หลอด หรือว่าหลายๆท่านนะครับ
ยายเอาใกล้ๆนี่นี่นี่ให้นางน้ำแน่ใกล้ๆนี่ ยายเลื่อนมายาย เลื่อนมานาที่เลื่อนมาทั้งนานี่ บ่ไกลดอกเพราะว่าเขาอยู่ขนาดนี้กำลังหมอเออนี่หมอเหม็งเลย
นี่
เขาทั้งบุญเขาเต้นทั้งขางยาย เสื้อฉันนี่
มึงเอาพ่อทายยศ
เอาไก่เอาถอยเอาเอาถอยเอา
อ่ะ
บ่หายเอาหยังทับไว้แล้วก็ติดซื้อไว้เอากระดาษมาติดซื้อ กระดาษมาติดซื้อแล้ว พ่อ สวัสดีพ่อพ่อเป็น เอฟ ซี อีหลา
อ่ะอาตีล่ะ
เอาให้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นจังไหนจะว่าเป็น
เออ
เอฟ ซี อีหลาเอาเบิ่งอีหลามาแต่ย่ำใด
จักว่าจังไดเบิ่งตั้งแต่มือแรก
อ่าว่าให้ฟังเนี่ย
มือแรกที่แกมาหลังเวทีนะ
อ่า
เบิ่งแต่มือนั้นเลยเท่าเดี๋ยวนี้ เรากับเรากับบ่เป็นคนงามบ่เป็นนักร้องเสียงดีเด้แต่ว่าติดขนาด
เท่ามัน เออ เออ
บ่ได้เบิ่งบ่ได้
บ่
เออ ยามขึ้นต้องนอนเบิ่งเบิ่งตลอดนะ
เบิ่งโทรทัศน์นำติเนาะ
เออ ไอ้อัน เจ้าเป็นช่องไหนกันนี่
คูลี เจ โอ วัน
โอ้
นำให้แน่
เบิ่งติดตามอยู่ติดตามอยู่ติดตามอยู่
ฮะ ค่ะ
มีมีคลิปผม
ค่ะ
ติดตามอยู่
ก็ก็มาถ่ายคลิปนี่แหละค่ะมาจากกรุงเทพ โอ้เอาย่ายย่ายย่ายก่อนย่ายก่อน <laughs> กำลังมาสัมไม่สัมภาษณ์อีกเด้อบัดนี้เด้อบัดแล้วได้นี่สิไปไปลงคลิปให้มามามา
บ้านลังสู่เด้อ
มาพ่อมา
สู่เพิ่นสู่บ้าน
พ่อเว้าต่อเอาเว้าต่อพ่อเว้าต่อ
เออ เรื่องอีหลานี่บ่เว้าบ่จบดอก
ย่ายล้วน เออ
เว้าบ่จบเป็น
เป็นหยังจังฮักอีหลาถามแค่นี้ล่ะ
ฮักอีหลีฮักยอมรับ
อีหลามีมีดีจังไหนเอาเว้าสู่ฟังแหน่
มีดีจังใดฮะ
ในความรู้สึกว่าประทับหยังก็เว้าเลยค่ะเว้าเลย
ประทับใจอีหลีว่ะ
เออเล่าไปเลยค่ะ
แต่ว่า มันก็บ่มีคำบรรยายดอกอีหลีเด้
บรรยายบ่ได้บ่ฮะ
บ่มีคำ บรรยายบ่ได้แบบเฮาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะแกอีหลาเป็นคนแบบ
ค่ะ
ไปปูสาดเด้อพี่น้อง
ที่แรกมือแรกจังได
ยืน เออ
มื้อนั้นก็จังซั่นเท่าตัวนี้คือเก่านะ
จักพ่อพ่อนำมาได้จักปีคะ
ตั้งแต่มือแรกที่อีหลาขึ้นแต่ว่านำสาวน้อยนำมาตั้งแต่บอสโจบอสโจมี เอฟ ซี บ่ถึงหมื่นผมนำ
อ๋อ
นำมา
นำนำมานำมานานแฮงเด้นี่
เออ เออพอมาบัดนี้พอดีอีหลามาก็ติดต่อติดตามมาอีก
โอ้
แต่แต่ว่านำสาวน้อยนำมาแต่บอสโจ เอฟ ซีเราบ่ทันถึงหมื่นพุ่น
จ้ะ จ้ะ
อืมนำมาแต่โดนอีหลี
แต่ตอนนี้มันจักล้านแล้ว <laughs>
นี่สองล้านละมั้งเดี๋ยวนี้
จ้ะแล้วเป็น
เราก็ติดตามเบิ่งทุกคลิป
บ่
ในทีมงานสาวน้อยเบิ่งให้ทุกคน
โอ
บ่บ่แม่นเบิ่ง้แต่ของนี่เด้เบิ่งให้ทุกคนจังพวกเจ้ามา เจทูเจ
แล้วมาแล้วพี่น้องรางวัลใหญ่
วันนี่ก็เบิ่งให้คือกัน
เจ โอ วัน เจโอทู
เออเออเบิ่งให้คือกัน
จ้ะ
มือพวกเจ้าไป
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
มือพวกเจ้าไปสอบอยู่
เหลืออีก
ขอนแก่นก็เบิ่งมือพวกไปสอบก็เบิ่งอยู่หั่น
บ่อ้าวเราเรากรุงเทพมันมาสองคณะพ่อได้เบิ่งบ่
โอ้โอ้บ่ได้ไป
บ่แม่นพ่อเบิ่งใน
โอ้เบิ่ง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 ในคลิปเบิ่งอยู่
ในคลิปเออในไลฟ์สดก็มีจ้ะ
เออเมื่อเมื่อเตยล่าเพิ่นมาขึ้นเวทีเดียวกันน่ะ
เออนั่นล่ะพ่อได้ดูแม่นบ่
เอออยู่ไอ้อยู่รังสิตเอออยู่รังสิตเบิ่งตลอดทุกคลิปนั่นล่ะ
เออ โอ้จ้ะเป็นจั่งใดสองคณะเพิ่นเล่นโฮมกัน
เอาดีเด้
เนาะ
จังอยู่อั่นจังอยู่บ้านอีหลาก็ดีเด้
เนาะ
เออจังอยู่บ้านอีหลา
พ่อได้ไปบ่
บ่ได้ไปแต่ว่าติดตามอยู่พี่ล่ะ
แต่พ่อรู้บ่ว่าขี้ตมเละตุ้มเป๊ะเอ๋ย
เออ ว้าย พ่อเอกเราไปเฮ็ดสนามเบิดหลายปานใดบ่
บ่รู้คือกัน
เออสนามนี่แต่มื้อนั้นมื้อนั้นก็ใกล้เคียงกันเนี่ยกับสิมานี่แม่นบ่
อืม บ่คือสิบ่ขาดทุนเนาะพ่อเนาะ
อยู่ไสอยู่นี่นะ
อ่าอยู่บ้านอีหล่ากับอยู่ที่ว่าสองคณะนะค่ะ
โอ้บ่บ่ขาดทุน บ่ขาดดอก
บ่ขาดดอกเนาะแต่ว่าอยู่กรุงเทพสองร้อยเดะพ่อ
บ่ขาด สองแม่นบัตรกรุงเทพมันแพง
เล่นฮอดตีหนึ่ง จ้ะสถานที่มันแพง
เออ
จ้ะ
แต่อยู่นี่ก็
แล้วบัดนี้
อยู่นี่เขาเจ้าขายบัตรแข็งได้หลายแล้วนี่ค่าหมอลำบ่มีคนมาเบิ่งเขาเจ้าก็โอเคแล้ว
เดี๋ยวพ่อเด้อ
บัดนี้เขาเจ้าขายร้อยสี่สิบ
เอออยู่หน้าเวทีหน้าหน้างานร้อยสี่สิบแต่ว่าอยู่อันนั้น
อ๋อ บัตรแข็งนี่ขายได้จัก
แข็งร้อยยี่
ร้อยยี่บ่จ๊ะ
เขาเจ้าขายได้หลายแล้ว
เต็มยังพ่อเต็มยัง
ผมว่าสถานที่มันน้อยเด้นี่
บ่น้อยดอกพ่อให้มันให้มันมาเต็มนี่มันก็สิได้หลายอยู่ดอกแต่ว่าแต่ว่าของกรุงเทพเพิ่นน้อยกว่านี้ค่ะ
อืม
จ้ะน้อยกว่านี้
เจ้าไปนำ
พ่อคือบ่เอามุมนั้น
เขาว่าให้เอา
ตรงนี้มันมันบ่ตรงกึ่งกลางพ่อ
ว่า
จ้ะ
หมองหันมันไกลหมดไหมเอานี่ล่ะให้เข้าเจ้าให้เข้าเจ้ายางเต้นพอดี
เออ กึ่ง นี่ ใกล้ๆ
เอานี่
บัดนี้บัดนี้พ่อบัดนี้ซุมื้อก็ยังฮักอีหล่า
เอาก็ติดตามอยู่คือเก่าเลย
บัดนี้อีหล่าอีหล่าเป็นคนดีแล้วอีหล่าเฮ็ดอิหยังได้อีกเฮ็ดบ้านแล้วบ่
เออแล้วบ้านนี่แล้วรถได้รถได้รถสองคันแล้ว
บัดนี้ เออได้รถสองคันล่ะ
บ้านก็แล้วเบิดแล้ว
อีหล่ามีที่เป็นของ
เออมีทีมีหน้า
มี เอฟ ซี
เออ
พ่อฮัก
โอ้หลาย
หลายแฮง
เพิ่นเป็นจังไดเป็นเพิ่นเป็นคนบุญวาสนาเนาะคนเฮามันแข่งวาสนาบ่ได้คือว่า
แม่น
วาสนาเพิ่นดีอีหลี
บุญเนาะ
เพิ่นดังภายในคืนเดียวอ่ะ
อันพ่อคิดว่าคือเจ้านางน้อยคือแม่ฮันนี่บ่พ่อมีความรู้สึกจั่งซั้นบ่
นี่ก็บ่บ่บ่อยากเว้าหรอกแต่ว่าก็คิดอยู่
แล้วแล้วเขาถูกเลขนำนั่นแหม
ฮะ
เขาถูกเลขนำนั่นแหม
ผมเคยถูกเลขนำเลาเด้
บ่
เออตอนเราไปจับอยู่ศาลท่านนี่อ่ะผมเคยถูกเด้
บ่ พ่อพ่ออยู่บ้านฉันเขาถูกสิบสองล้านเดะ
อืม
อุทุมพรเขาจ้างหมอลำเลยแล้วก็ไปให้วัดเก็บเอาเงิน
แม่
จ้ะ
แต่เราเราบุญวาสนาเราอีหลีความลำบากของเราเนาะเรานอนอยู่คอกงัวเนาะตะกี้เนาะ
จ้ะ พ่อพ่อแล้วเขาสิเฮ็ดหนังนั่นเด้พ่อสิดูบ่
โอ้ยก็เบิ่งตัวเนาะ
หอบฝันนั่นกลุ่มปิดนั่นพ่อสิเบิ่งบ่
เออเขาเขาถ่ายจบไปฮะ
ยังบ่ทันจบค่ะ
ช่วงแม่หน่อยบ่สบายเนาะ
เพิ่นบ่สบายจ้ะเพิ่นบ่สบาย
เบิ่ง
โอ้ถ้าเบิ่งหนังแล้วได้ดูคายอ้อบ่พ่อ
ไคออดนี่บ่ทันเบิ่งอยู่
ป๊าดเขาเข้าเขาเข้าจอกลางแปลงแล้วตั่วพ่อ
เออ เออ
เออเดี๋ยวอีกสองอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพ่อเออบัดนี้เว้าอีกแหน่นิดหนึ่งบัดนี้ขอให้อีหล่าเป็นจั่งใดเอ้าอยากให้อีหล่าเป็นหยังลองเว้าเบิ่ง
ให้อีหลานี่ทำความดีแบบเนี้ย
อา
สม่ำเสมอแบบนี้ล่ะคนฮักแล้วส่ำเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดดีกว่านี้บ่ต้องเฮ็ดร้ายกว่านี้
อา อา จ้ะ จ้ะ อา
ส่ำนี้น่ะผมว่าโอเคแล้วงามแล้ว
อา
อีหลาเพราะว่าวาสนาเราดีอีหลีอยากให้เราอยู่ส่ำนี้ล่ะ
อืม
แต่ว่าให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
อา
เนี่ย
ให้เลาดำเนินชีวิตของเลาไปแบบนี้อา
แม่น เราไปของเราแบบนี้ล่ะดีแล้ว
จ้ะ
คนติดตามมีแต่สิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเงินกัน
จ้ะ
มันบ่มีดอกนักร้องคนไหนอยู่น่ะได้เงินทุกมื้อแม่นบ่เจ้าว่า
สะออนบ่
เอออุ้ยสวรรค์นี่ใส่กระตานี่เต็มกระตาทุกมื้อเนาะมันบ่มีดอก
แม่น แต่อีหล่าก็เฮ็ดบุญนำเดะพ่อเห็นบ่ไปแจกเขานั่น
เออแม่น เราไปพ้อคนอยู่อยู่หน้าเซเว่นแม่นบ่
กับแม่น้อย จ้ะ
คนอึดอยากคนหยังเราก็ให้ไปพ้ออยู่นำตลาดนัดเราก็ให้หยังนี่นะเราให้เงินน่ะ
พ่อรู้บ่อยู่ภูสิงห์อีหล่าก็ไปเฮ็ดกับโรงเรียนที่ว่าด้อยโอกาสแสนหนึ่งพู้นเดะ
เดี๋ยวเนี้ยมื้อเช้านี่เห็นเลากำลังแพ็คข้าวอยู่แพ็คข้าว
โอ้ตอนนั้นมื้อวานค่ะ
มื้อวานบ่
จ้ะมื้อวาน
ผมเบิ่งมื้อเช้านี่
อ๋อ
กำลังแพ็คข้าวไปให้
นั่นล่ะห้าร้อยกล่องค่ะจ้ะ
พวกอพยพ เออ เพิ่นเฮ็ดอยู่กับแม่หน่อยอะนะ
จ้ะวันเกิดแม่หน่อยจ้ะ
เออ เออวันเกิดแม่หน่อยพอดีมื้อวานนี่เนาะ
วันที่สิบธันวาจ้ะจ้ะ โอ้ยดีใจนำนี่เอฟ
นี่เรา เออ
ซี เพิ่นพ่อฮัก
เออ
พ่อฮักบ้านโนนงาม
เออ
อ่าเอาตะลำอ่าอำเภอลำปลายมาศเนาะตำบลหยังคือพ่อ
เออ บ้านโนนสำราญ
เอาบ้านโนนสำราญ
ตำบลโคกรามอำเภอลำปลายมาศ
ตำบลโคกรามเอาเว้าชัดๆเว้าไหมเว้าไหมพ่อ
เออโคกราม บ้านโนนสำราญ
อ่าพ่อชื่อหยังคือบอกบอกชื่อเนี่ย
ตำบลโคกราม ฮะ บ่ไอช่องผมคือส่วนบุรีรัมย์ผมมีช่องเหมือนกันแต่ว่า
อ๋อ มีช่องอยู่บ่คะ
กำลังกำลังเฮ็ด
โอ้ดีแล้วล่ะพ่อชื่อช่องหยังเดี๋ยวสิได้ติดตามให้
มาไทย ส่วนบุรีรัมย์
ชวนบุรีรัมย์
เออ
แล้วก็
กำลังเฮ็ดเออ
พ่ออยู่บ้านโนนสำราญ
บ่แม่นผมอยู่บ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะ
อ๋อจ้ะ
ห่างกันประมาณกิโลหนึ่ง
ประมาณกิโลหนึ่งเอา
แต่ว่ามามาให้กำลังใจพี่น้องนี่ล่ะ
มา อ๋อพ่อเห็นพ่อกันใช่ยัง
เห็นแล้ว เห็นพ่อยกพ่อกันใช่คุยกันแล้วกับพ่อกันใช่
ไปหากันหรอบ่ ไปคุยอยู่ไสล่ะ
ผมยืนคุยอยู่
บ่
เพิ่นทายไปทางนั้นผมเลยพอดี ผมเข้ามาที่แรกอะเห็นเล่าคนแรกอะการใช่
อ่า อ่า
ผมคุยกับเล่าแล้วคุยกับเจกรเจยังคุยกับ
เจหยังนะ
เจกร
อ๋อ
ก็กลุ่มคนผมไปทายมันเบิดแล้ว
เออจ้ะถ่ายแล้วบ่
ทายแล้ว
ได้คุยนำแล้ว
ครับ
ถ่ายคลิปแล้ว
ทายคลิปแล้ว
โอ้ยสุดยอด
ผมดีกลับแล้วปูเนี่ยผมดีกลับแล้ว
ปาดโอ้ยขอบคุณพ่อหลายๆเด้อ
ครับครับ
พ่อหยังอีกที่หนึ่งให้ เอฟ ซี ติดตาม
ส่วนบุรีรัมย์ครับ
ชวนบุรีรัมย์
ช่องซื้อซื้อช่องส่วนบุรีรัมย์
ชวนบุรีรัมย์นะคะ ช่วยติดตามพ่อเพิ่มให้พ่อ
ครับสวัสดีคร
ปังๆด้วย ขัอบคุณสำหรับให้ข้อมูลนะคะ
บ
ความฮักที่มีต่ออีหลาขอให้พ่อประสบความสำเร็จ
สาธุ
บ่ว่าพ่อสิเฮ็ดอีหยังสาธุ
ครับสาธุสาธุ
อุงอิงอุงอิงโอมเพียงสามเทื่อเด้อพ่อเด้อ
สาธุเออ
อุงอิงอุงอิงโอมเพียง
มือแรง มือแรงจะได้จับมือเรา
อุงอิงอุงอิงโอมเพียงสาธุนี่นะคะจบ
โอม สาธุ แต่ว่าเงินให้เราอั่น